การแจกลูกสะกดคำสระอา สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ เมื่อครั้งที่แล้วเราได้รู้จักกับพยัญชนะที่เป็นอักษรสูง อักษรกลาง และอักษรต่ำไป น้องๆจำได้ไหมคะ ว่าพยัญชนะที่เป็นอักษรกลางมีอะไรบ้าง ใช่แล้วค่ะ พยัญชนะที่เป็นอักษรกลางคือ กอไก่ จอจาน ดอเด็ก ตอเต่า ดอชฎา ตอประตัก บอใบไม้ ปอปลา ออ่าง และยังมีใครจำได้ไหมคะ ว่าสระตัวนี้คือสระอะไร และอ่านว่าอะไร ใช่แล้วค่ะ สระที่น้องๆเห็นคือสระอา อ่านว่า อา เอ๊ะ ถ้าเราเอาพยัญชนะที่เป็นอักษรกลางมารวมกับสระอาล่ะ จะเป็นยังไงนะ ตามไปดูกันเลย กา คำว่า กา มาจาก กอไก่ ผสมกับ สระอา สะกดว่า กอ อา อ่านว่า กา จา คำว่า จา มาจาก จอจาน ผสมกับ สระอา สะกดว่า จอ อา อ่านว่า จา ดา คำว่าดา มาจาก ดอเด็ก ผสมกับ สระอา สะกดว่า ดอ อา อ่านว่า ดา ตา คำว่าตา มาจากตอเต่า ผสมกับสระอา สะกดว่า ตอ อา อ่านว่า ตา บา คำว่า บา มาจาก บอใบไม้ ผสมกับ สระอา สะกดว่า บอ อา อ่านว่า บา ปา คำว่า ปา มาจาก ปอปลา ผสมกับ สระอา สะกดว่า ปอ อา อ่านว่า ปา อา คำว่าอา มาจาก ออ่าง ผสมกับ สระอา สะกดว่า อ อา อ่านว่า อา จากลูกสะกดคำที่มีสระอาแล้ว เรามารู้จักความหมายของคำกันนะคะ เริ่มจากคำแรก คือ กา หมายถึง นกตัวสีดำ ร้องกากา นอกจากคำว่ากา จะหมายถึง นกตัวสีดำ ร้องกากาแล้ว ยังหมายถึงภาชนะสำหรับใส่น้ำ หรือต้มน้ำด้วยนะคะ คำว่า ตา หมายถึง ส่วนหนึ่งของร่างกายคนและสัตว์ ทำหน้าที่มองหรือดูสิ่งต่างๆรอบตัว นอกจากนี้ คำว่าตา ยังหมายถึง พ่อของแม่ด้วย คำว่า ปา หมายถึง ขว้างไปด้านหน้า เช่น ภูผาเล่นปาเป้ากับเพื่อนๆ คำว่า อา หมายถึง น้องของพ่อ วันนี้หมดเวลาแล้ว น้องๆอย่าลืมกลับไปทบทวนการแจกลูกสระอากันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ
ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดต่อไปนี้